ที นั่งเครื่องมา200,000ใช้เงินสด ลงทุน จะได้ไม่เจ็บเยอะ ครับ ลงทุนใช้เงินสดลงทุน จะได้ไม่เจ็บเยอะใช้เงินเชื่อเนี่ย ขายของไม่ได้นี่เจ๊งเลยอ่ะ โดนธนาคารทวงยิบทวงย่อยอ่ะ ไม่จ่ายตังค์มาเนี่ย ไม่รีบเก็บตังค์ปีละ25,000ปีก็สด100,000ก็เปิดกิจการเล็กๆหาลูกน้องสักคนสองคน เราก็มาเป็นยามเหมือนเดิมอ่ะ ได้ตังค์เนี่ย ยางรับเหมาเปิดบริษัทยาง เดี๋ยวไปเปิดบริษัทยามที่นราธิวาส ดูแลห้างร้านบริษัทสถานที่ราชการ ที่เขาเปิดประมูล ง่วงก็พักสายตาสัก5 นาที เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง ขอบคุณที่ทำให้รู้สุขและเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอ เมื่อเธอเดิน วนฟูวนฟู เนี่ย ในเมื่อเขาไม่ใช่คู่ของเราเขาก็ต้องเลิก จากกันไปเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่คู่ของเราเขาก็ต้อง เลิก ยินดีที่เธอ สุขเสมอ ขอบคุณที่พบกัน ขอบคุณช่วงเวลา ขอบคุณลมพัดพาเธอมาเจอฉัน ขอบคุณความทรงจำ ขอบคุณทุกรอยยิ้ม ที่ทำให้ได้รู้ ก็มีความสุขเลย เฝ้ามองไม่ห่วงไม่เหินไม่เคยหายห่วง ยังห่วงเสมอ แต่ต้องจำใจ ร่ำร้อง นั้นไหลออกน้ำอยู่ในหัวใจ ปล่อยเธอไป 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 ขอบคุณที่ทำให้รู้สุขและเศร้ามัน